สติกเกอร์แมวซื่อบื้อบอกรักมีขายแล้วที่ ไลน์ Store สิว เป็นเรื่องหนึ่งที่ทุกคนต้องเจอ โดยเฉพาะช่วงวัยรุ่น และผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ต้องร่วมชะตากรรมนี้ โดยทั่วไปคนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นสิวในช่วงที่ฮอร์โมนในร่างกายเริ่มเปลี่ยนแปลง ก็คือช่วงอายุครบ สิบแปด ปีบริบูรณ์ ผู้ชายเนี่ยก็จะเริ่มเป็นเสียงแตก ส่วนผู้หญิงก็จะเริ่มมี เออ นั่นแหละ แต่ละคนเนี่ยจะมีสิวขึ้นมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับฮอร์โมนของแต่ละคน และฮอร์โมนของผมเนี่ยแปลก คนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะสิวขึ้นในช่วงนี้กัน แต่ผมเนี่ยสิวไม่ขึ้น หน้าเนียนกริบ เพราะฉะนั้นในช่วงที่ผมเป็นวัยรุ่นเนี่ย ผมจะไม่ได้กังวลเรื่องสิวเลย เพราะมันไม่ได้กระทบอะไรกับชีวิตผม แต่พอผมอายุ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เท่านั้นแหละ สิวมาเพียบเลย จากหน้าที่เคยเนียนของผมเนี่ย ก็เต็มไปด้วยสิวเม็ดเล็กๆเต็มไปหมด โดยเฉพาะตรงแก้มขวากับหน้าผาก มันเป็นอะไรที่น่าหงุดหงิดมาก ตอนนี้แหละที่ผมเข้าใจคนที่เป็นสิว คือมันอยากจะบีบก็บีบไม่ได้ เพราะเดี๋ยวเป็นแผลเป็น และบางทีมันก็คันยุกยิกยุกยิกยุกยิก แต่ก็ทำอะไรมันไม่ได้ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่ารำคาญใจมาก ผมกั้นใจอยู่นานที่จะไม่บีบมัน แต่สุดท้ายผมก็ไปบีบจนได้ พอบีบแล้วเป็นยังไงเนี่ยเหรอ เลือดพุ่งกระฉูด นิ้วนี่เต็มไปด้วยเลือด แต่ผมก็ยังบีบมันต่อนะ รู้สึกเหมือนอยากจะบีบให้เลือดมันออกมาให้หมด ซาดิสชิบหาย ผมก็บีบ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  จนกระดาษทิชชู่แผ่นขาวๆเนี่ยเต็มไปด้วยจุดแดงๆเต็มไปหมด ถามว่าตอนที่บีบเนี่ยเจ็บไหม เจ็บนะ แต่มือมันก็ยังไม่หยุดบีบ หลังจากนั้นเป็นไงเนี่ยเหรอ มันก็กลายเป็นวงแดงๆนูนขึ้นมา แล้วมันก็กลายเป็นอุกกาบาต ถ้าใครนึกไม่ออกให้ไปดูฟองน้ำที่บ้านตรงอ่างล้างจาน ไอ้ฝั่งที่มันเป็นสีเหลืองๆ นั่นแหละ ไปรูๆแบบนั้นเลย พอเห็นหน้าตัวเองเป็นอย่างนี้ ก็รู้สึกรับไม่ได้ขึ้นมา ก็เลยไป search Google แล้วก็ไปเจอช่องช่องหนึ่งใน YouTube ประมาณว่าอยากหน้าใสต้องทำยังไง ผมก็ลองเปิดดู ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยไม่เคยเปิดดู YouTube แนวนี้มาก่อนเลย รู้สึกเขาจะเรียกแนวนี้ว่าสาย beauty นะ ถ้าจำไม่ผิด เนื้อหาในคลิปนั้นเนี่ยผมจำได้ว่าเวลาล้างหน้าเนี่ยให้ล้างด้วยน้ำเย็น ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยผมไม่เคยรู้มาก่อนเลย มีน้ำอะไรก็ล้างว่างั้นเถอะ แล้วก็อีกเรื่องนึงที่ผมติดใจก็คือ ครีมกันแดด คือก่อนหน้านี้เนี่ยผมเข้าใจว่าเราจะทาครีมกันแดดก็ต่อเมื่อเราจะออกแดดเท่านั้น แต่พอได้ฟังคลิปนี้จบเนี่ยมันทำให้ความคิดของผมเปลี่ยนไป ผมเพิ่งรู้ว่าอยู่บ้านเนี่ยก็ต้องทาครีมกันแดดด้วย แล้วก็เพิ่งรู้ว่าครีมกันแดดเนี่ยมันมีแยกหน้ากับตัวด้วย เมื่อก่อนหลอดเดียวนี่คือทาทั้งตัวตั้งแต่หัวจดเท้า พอดูคลิปนี้จบมันก็มีคลิปต่อไป ไอ้ผมก็ไม่รู้ทำไมติดลมอ่ะก็นั่งดูไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ดูไปดูมาเนี่ย กลายไปดูครบทั้งช่องเลยแล้วก็ไปกดติดตามตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้ ในจังหวะนั้นเองเนี่ยรุ่นพี่ที่รู้จักกันเขาทำธุรกิจขายตรงอยู่ซึ่งตอนนั้นผมก็ยังไม่รู้ก็นัดผมไปเจอแล้วก็คุยแผนธุรกิจให้ผมฟังแล้วมันบังเอิญว่ามันมีผลิตภัณฑ์ที่มันเป็น skincare ของผู้ชายอยู่ ด้วยความที่ตอนนั้นเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของอะไร บวกกับไม่ได้คิดอะไรมากคิดว่ามันก็น่าจะดีเพราะถ้าไม่ดีจริงเขาคงไม่กล้าเอามาขาย ก็เลยจัดชุดใหญ่มาเลย ซึ่งถามว่าผมรู้จักอะไรในชุดนั้นน่ะเหรอ รู้จักแค่โฟมล้างหน้าไอ้ที่เหลือไม่รู้จักเลย ผมก็เอาชื่อของมันนี่แหละไป search ดูในเน็ต จำได้ว่านอกจากโฟมล้างหน้าแล้วเนี่ยมันก็จะมี มอยเจอไรเซอร์เซรั่ม มี night cream day cream อะไรเนี่ยแหละ จากคนที่ไม่มีความรู้เรื่องนี้เลยแม้แต่นิดเดียว ด้วยความที่ต้องขวนขวายเองเนี่ย จาก Google เนี่ยแหละ ทำให้ผมดูมีความรู้ด้านนี้ขึ้นมาทันที แม้แต่แฟนผมก็ยังตกใจเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยเวลาไปเดินร้านเครื่องสำอางกับแฟนเนี่ยผมก็จะเบื่อ แล้วก็ไม่เคยสนใจอะไรในร้านเครื่องสำอางเลยในหัวเนี่ยก็จะคิดว่าเมื่อไหร่จะเสร็จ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 คิดอยู่แค่นั้นแหละผมว่าผู้ชายหลายๆคนคงจะเป็นแต่ตอนนี้น่ะเหรอ มันกลายเป็นผมก็ไปเดินดูกับแฟนด้วย แล้วบางทีเนี่ยผมก็ได้ของติดไม้ติดมือออกมาด้วย เอากลับมาที่ชุดเซ็ต หลังจากผมได้ชุดเซ็ตที่ซื้อมาเนี่ยก็ลองมาใช้ดู ตอนแรกเนี่ยใช้ไปก็รู้สึกอะไรอะไรก็ดีไปหมด แบบโอ้ยกลิ่นมันหอมเนาะโหยใช้แล้วหน้ารู้สึกสะอาดมากเลย แต่พอใช้ใช้ไปเนี่ยเริ่มไม่ใช่ละ ตรงแก้มผมนี่ขึ้นมาเป็นผื่นแดงเลย ไม่ใช่ของไม่ดีนะแต่ผมคิดว่ามันคงไม่ถูกกับหน้าผมมากกว่าตอนแรกผมก็คิดในใจโอ้ยจะทำไงดีวะซื้อมาแพงด้วย แต่ก็จำได้ว่ามันเอาไปคืนได้นะถ้าเราใช้แล้วแพ้เนี่ย ก็เลยลองเอาไปคืนดู เออแล้วก็คืนได้จริงๆได้เงินกลับมา เรื่องสิวจบไปอีกเรื่องหนึ่งที่เจอในตอนอายุช่วงนี้นะก็คือ ผมบาง ผมไม่รู้นะว่ามันเป็นกรรมพันธุ์หรือว่า เพราะว่าผมเครียด หรือกินผงชูรสมากไป คือก็ไม่รู้ไงว่ามันสาเหตุคืออะไร แต่โดยปกติแล้วเนี่ยผู้ชายส่วนใหญ่เนี่ยก็จะผมเริ่มบางในช่วงอายุที่สามสิบขึ้นไปนะแต่ทำไมผมแค่ยี่สิบเจ็ดเนี่ย ผมมันก็บางแล้วแล้วมันก็บางลงทุกวันทุกวัน เวลาที่ผมไปตัดผมเนี่ยผมก็จะมีปัญหาในการหาทรงผมที่มันปิดหัวเถิกอะคือจะมีช่างตัดผมน้อยคนมากที่แบบเข้าใจนะว่าคนผมลักษณะอย่างเงี้ยควรจะตัดยังไงโดยส่วนใหญ่เนี่ยผมก็จะเจอช่างตัดผมที่แบบ ไม่ได้ใส่ใจลูกค้าเท่าไหร่ คือรู้ทั้งรู้ว่าผมลูกค้าบางเนี่ยก็ยังจะตัดค่าได้ให้มันบางอีก มันเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ผมไม่มีร้านประจำสักทีคือผมก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วผมก็ไปเจอร้านร้านหนึ่งผมประทับใจมากคือ พี่แกก็ทักก่อนเลยอืมผมของน้องข้างหน้านี่มันบางนะพี่แนะนำให้ตัด เขาก็จะมีวิธีตัดของเขาอะนะพี่เขาก็บอกว่าอืมเนี่ยถ้าตัดอย่างนี้เนี่ยมันจะดูหัวไม่เถิก ผมก็คิดในใจว่านี่แหละช่างที่กูต้องการ ในที่สุดเนี่ยผมก็ได้ร้านประจำจนได้ แต่ปัญหามันไม่ได้จบแค่นี้นะสิ ถึงแม้ว่าช่างจะตัดดีแค่ไหนก็ตาม แต่ว่าในช่วงระหว่างวันเนี่ย มันจะมีจังหวะที่ผมข้างหน้าเนี่ยมันเปิดเหม่งออกมาโดยที่เราไม่รู้ตัว แล้วผมรู้ได้ยังไงเนี่ยเหรอว่าหัวผมเปิดเหม่ง ก็เพราะรูปถ่ายนะสิ เวลาที่ถ่ายรูปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกับเพื่อนกับลูกค้ากับแฟนเนี่ย ถ้าถ่ายกล้องหน้าเนี่ยก็ว่าไปอย่างเราก็เห็นหน้าตัวเองใช่ไหมเราก็ยังจัดทรงผมทัน แต่ในเมื่อถ่ายกล้องหลังเนี่ยเราไม่รู้ไงว่าหน้าตาเราออกมาเป็นยังไง พอถ่ายออกมาเท่านั้นแหละถึงรู้ไงว่าหัวมันเปิดเหม่งอยู่ ซึ่งนี่ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งเลยที่มันทำให้ผมอยากพกกระจกติดตัวไปด้วย ทุกวันนี้เนี่ยเวลาออกไปพบปะลูกค้าเนี่ยก็จะรู้สึกไม่มั่นใจ จะต้องคอยเอากล้องหน้ามือถือเนี่ยส่องตลอดเวลาเลย ซึ่งเป็นอะไรที่ผมไม่ชอบมากๆ ผมก็เลยไปหาวิธีเซ็ตผม โดยก็ดูจากใน YouTube อีกนั่นแหละ ไอตอนที่เราดูเนี่ยมันก็ดูเหมือนไม่ยากนะ ดูใช้เวลาไม่นาน แต่พอมาเซตเองเท่านั้นแหละ กว่าจะได้ดั่งใจเนี่ย ใช้เวลาไม่ต่ำกว่าครึ่งชั่วโมง คือจากเป็นคนที่ตื่นเช้าอยู่แล้วเนี่ย เพื่อไปทำงานได้ทันเวลา พอต้องออกสายเนี่ยมันก็จะสายเลย ถ้าเช้าก็คือต้องเช้าเลย แต่พอมีเรื่องเซ็ตผมเข้ามาเนี่ย มันก็ต้องเผื่อเวลาอีกประมาณครึ่งชั่วโมง ซึ่งมันก็ทำให้ตื่นเช้าขึ้นมาอีก กลายเป็นเวลานอนเนี่ยมันก็ยิ่งน้อยลงไป แต่สาระสำคัญมันไม่ใช่ตรงนั้น สาระสำคัญก็คือเวลาเซ็ตผมในแต่ละวันเนี่ย เซตออกมาแล้วไม่เคยเหมือนกันสักครั้ง คือบางทีเนี่ยเซตไปเนี่ย เพื่อนร่วมงานยังทักเลยว่าแบบ เฮ้ยไปตัดผมใหม่มาเหรอ ทั้งที่มันเป็นทรง มันก็คือทรงเดิมนั่นแหละ แต่มันเซตไม่เหมือนกันไง เดี๋ยวดีบ้าง เดี๋ยวไม่ดีบ้าง มันทำให้ผมรู้เลยว่าผมมันไม่มีความสามารถในการเซตผมแม้แต่นิดเดียว แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือผมเป็นคนที่ไม่ได้สระผมตอนเย็น ไอตอนที่ผมไม่ได้เซตผมมันก็ไม่ได้รู้สึกอะไร แต่พอเซตผมแล้วเนี่ย แล้วไม่ได้สระผมตอนเย็นอีก ผมมีความรู้สึกว่าสารเคมีจากแว็กหรือว่าเจลเนี่ยมันตกค้างอยู่ที่ผมเรา แล้วผมก็อยากจะล้างมันออกไป แต่คือเพราะว่าผมไม่ได้สระผมตอนเย็นเนี่ย ผมเลยล้างมันออกไปไม่ได้ จะล้างอีกทีก็คือตอนเช้าแล้ว ซึ่งผมก็เคยไปอ่านเจอว่าว่าแบบมันก็เป็นสาเหตุหนึ่งอะที่ทำให้ผมยิ่งร่วงเข้าไปอีก คือถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมอยากจะตัด skinhead มากเลย แต่แฟนไม่ชอบ ผมก็เลยไม่ได้ตัด คือถ้าตัดทรง skinhead เนี่ยมันก็น่าจะดูแลง่ายมากขึ้นเยอะเลย แล้วปัญหาเรื่องหัวเถิกเนี่ยก็น่าจะหมดไป เพราะว่าทรงผมมันก็ดูหัวล้านอยู่แล้ว อ๋อ แล้วก็สิ่งสุดท้ายที่ผมจะพูดอีกอย่างหนึ่ง นอกจากสิวแล้วเนี่ย ผมบางแล้วเนี่ย อีกเรื่องหนึ่งก็คือ ผมขาว คือผมก็ไม่รู้ว่ามันจะรีบมาทำไมนะ เดี๋ยวตอนแก่ก็ขึ้นทั้งหัวอยู่แล้ว คือจริงๆผมก็มีผมขาวในมปลายแล้วนะ มสี่มห้าก็เริ่มมีแล้ว แต่ก็มีไม่เยอะ แต่จริงๆก็ถามว่าทุกวันนี้มีเยอะไหม มันก็ยังไม่เยอะนะ มันก็ยังคงเท่านั้นอยู่ แต่มันขึ้นมาบนหัวเนี่ยมันก็ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันดูแก่ไง แล้วเวลาที่แฟนผมเห็นเนี่ยก็ไม่ดึงออกให้ผมด้วยนะ คือแฟนบอกว่ายิ่งถอนเนี่ยมันก็จะยิ่งขึ้น คืออันนี้ผมก็ไม่รู้ไงว่ามันจริงหรือเปล่า แต่ผมก็ชอบไปแอบถอนคนเดียว โอ้มันรำคาญลูกตา ว่าไงนะ แอก โอเค นี่ก็จะเก้านาทีละ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไป สำหรับคนที่ยังไม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนี่ยไปกดกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ บีบสิวแป๊บ โอ้ สะใจเป็นบ้าเลย อีกนิดแล้วกัน อ่า เย่ เจอกันคลิปหน้า